วันนี้ก็เป็นการประกอบงานนะครับ เมื่องานเราประกอบไปส่วนหนึ่งตั้งแต่วันที่ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ วันจันทร์ เรามาดูชุดคอยสปริงชุดโปรเจกต์ สี่หมื่นเก้าพัน ของเรานะครับ ว่าเราให้อะไรไปบ้างนะครับ สิ่งที่เราให้นี่คือคานตัวนี้คานใหม่นะครับ ไม่ใช่คานเดิมมากับรถนะครับคานเดิมมากับรถนี่ เราถอดออกทั้งหมดนะครับ ชุดแหนบชุดอะไรถอดหมดนะครับ นี่ครับโปรเจกต์ที่ผมทำจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตำแหน่งโช้คหน้าผมยังใช้หัวโช้คเดิมอยู่นะครับ คันแรกเนี่ยผมเปลี่ยนหัวโช้คไปนะครับ แต่เมื่อผมไล่ระยะมาแล้ว ผมว่าหัวโช้คเดิม match พอดีครับ ความสูงที่บวกเพิ่ม ตอนนี้ที่เราใส่เข้าไปก็จะประมาณเท่ากับซูซูกิยกประมาณสี่นิ้วนะครับ ไม่ใช่ความสูงเดิมโรงงานนะครับ นอกจากชุดช่วงล่างใหม่สปริงใหม่คานใหม่แล้วเราก็ยังให้โช้คนะครับ นี่นะครับ โช้คด้านหน้าเป็นของ Profender นะครับ สั่งทำขึ้นมาสำหรับรถซูซูกิโดยเฉพาะนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วเราก็ยังให้โช้คกันสะบัด โช้คกันสะบัดนี่เราให้ของโรบัสนะครับ หูยึดเราใส่ตรงนี้นะครับนี่ครับ ออกแบบมาใส่ตรงนี้นะครับ เราจะมีโช้คกันสะบัดนี้ให้เลยนะครับ สปริงต่างๆนะครับ งานเหล็กตัวนี้เป็นงานเหล็กขึ้นมาใหม่นะครับ นะครับ เจาะลายฉลุโลโก้ เอช ดี นะครับ นี่คืองานงานของเรานะครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ ผ้าเบรกนี้ไปเจียมาแล้วนะครับ อันนี้โดนละอองสี เราก็จะทำการล้างออกนะครับ ไม่ใช่ปัญหาถ้าอยู่ตรงจานเบรกนะครับ เบรกมือเพลากลางต่างๆ เราอยู่ในองศานะครับ องศาที่ตรงนะครับ ส่วนด้านหน้า ก็ไม่เชิดเกินไปไม่ชันเกินไปนะครับ องศาของเพลากลางด้านหน้านะครับ ตามนี้เลยนะครับ ในชุดโปรเจกต์นี้ ท่านใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ ติดต่อทางเพจของอูดิเซอร์วิสหรือว่าเพจกรอะไหล่ยนต์ ดูแลร่วมกันนะครับ เรามีสองเพจสามเพจนะครับทั้งสาขาทั้งไทยทั้งลาวนะครับ สนุกสนใจก็สอบถามได้ครับ อันนี้ก็ติดตั้งแม็กไลเนอร์ต่อเลยนะครับคันนี้